ตั้งแต่เขารับหน้าที่สามีหรือหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะคะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้สูญเสียตำแหน่งคนรักไปค่ะ มุมมองนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากหลังจากที่ครูคุยกับคนที่มาบำบัดกับครู อันนี้เขามาทั้งคู่เลยมาทั้งสามีภรรยาเลยนะคะ ครูก็เลยแบบ อืม เขาบอกว่าเขาก็เขาก็ดูตามดูเอ่อคลิปครูตลอด แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าครูเนี่ยลำเอียง หลายคนมองว่าครูหมายถึงว่าผู้ชายนะมักจะมองว่าครูลำเอียงแบบโอ้โฮด่าผู้ชายอย่างเดียวเลย ก็แน่นอนอาจจะเอ่อครูก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเขารู้ไหมว่าครูเจอกับอะไรบ้างนะคะครูเห็นน้ำตาผู้หญิงอะที่เขาแบบเขารักมากๆแล้วเขาเจอคนรักของเขาทรยศคนรักหักหลังเนี่ยหลายคนบอกกับครูว่ามันยากมากนะคะครูการที่เราจะเข้านอนแล้วก็ก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดนี้ไปได้ในแต่ละวันเนี่ยมันก้าวข้ามผ่านในแต่ละวันมันเจ็บมากครูก็เลยอธิบายให้เขาฟังเขาบอกโอเคเขาเข้าใจครูแหละแต่เขาก็อยากจะให้ครูเนี่ยนำเสนอในมุมมองนี้บ้างในมุมมองของผู้ชายบ้างแม้ในใจครูก็จะรู้สึกแบบอย่ามาแก้ตัวนะเธอมันนอกใจแต่ก็นั่นแหละนะก็เขาก็บอกภรรยาเขาก็ให้โอกาสเขาแล้วเขาก็บอกโอเคเขาจะไม่ทำอีกแล้วเขาเคสนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้ค่ะแต่ว่าเขาเผลอใจนะเขาเป็นคนขาดรักอะไรก็แล้วแต่โอเคแม้ว่าลึกๆแล้วครูก็ไม่อยากจะให้มันเป็นข้อแก้ตัวหรอกแต่ว่าครูก็เข้าใจแล้วก็รับฟังมุมมองของเขาเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะหลังเอ่อตอนที่เขาเป็นแฟนกันนะเขารู้สึกว่าเขายังมีตำแหน่งคนรักอยู่เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากเอ่อแฟนเขานะได้รับความรักเอาใจใส่แล้วก็ได้รับความรู้สึกโรแมนติกหวานแหววนะคะเอ่ออบอุ่นหัวใจนะคะเช่นเออกินข้าวหรือยังเอ่อขับรถดีๆนะเออกลางคืนนอนก็แบบว่าไม่สบายกินน้ำอย่าลืมอย่าลืมกินยานะอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมันมีความรู้สึกห่วงใยที่ที่เขารู้สึกว่าเขาได้รับในฐานะของคนรักค่ะอืมจะมีแบบคำพูดหยอดคำพูดหวานอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกแบบเขารู้สึกเขาเรียกอะไรนะกระชุ่มกระชวยรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็รู้สึกว่าเขานั้นเป็นคนสำคัญเป็นคนสำคัญสำหรับแฟนเขาแฟนเขาเอ่อเขารู้สึกว่าเออแฟนเขาห่วงใยเขานะไม่ว่าจะไม่สบายไม่ว่าจะทำงานหรือเวลาเครียดๆเนี่ยแฟนเขาก็จะถามเสมอว่าเออเครียดมากไหมอะไรไหมนะคะก็เหมือนเขาได้รับตำแหน่งคนรักอะน่ะค่ะอืมแต่พอหลังจากที่แต่งงานอืมเขาเริ่มแต่งงานแล้วเนี่ยนะคะบทบาทของเขาเปลี่ยนไปจากบทบาทของคนรักกลายเป็นสามีค่ะและหลังจากนั้นนะคะพอมีลูกปั๊บเนี่ยภรรยาเขาก็เปลี่ยนไปอันนี้คือในมุมมองของเขานะเออเขาอาจจะโทษภรรยาเพราะว่านอกใจครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังรู้สึกแบบอืมก็เธอนอกใจแล้วเธอมาอ้างว่าภรรยาเปลี่ยนไปแต่โอเคเราฟังให้เป็นเป็นประโยชน์ไว้ก็ดีเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขารู้สึกว่าตั้งแต่ภรรยาเขามีลูกเนี่ยภรรยาเขาทำตัวเป็นแม่หมายถึงแม่ของเด็กอะแม่ของลูกอะนะคะมากกว่าทำตัวเป็นภรรยาเขารู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความรักเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าก็แน่นอนล่ะค่ะเขาก็ต้องอุ้มลูกถึงคุณแม่นะเออภรรยาก็ต้องอุ้มลูกก็ต้องดูแลลูกเอะอะก็ลูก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 อย่างเงี้ยแล้วก็ คืออาจจะตัวสามีเองก็ไม่เข้าใจด้วยว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยแล้วมันก็เรียกว่า ตลอดเวลาคือเด็กเล็กเนี่ยนะคะจะติดมือแม่มากค่ะ พอวางก็ร้องวางก็ร้องอย่าว่าแต่วางเลยนะแค่เอียงตัวนิดนึงนะเขามีเรดาร์ค่ะ เอียงตัวนิดนึงคือแบบร้องจ้าแล้วคือเขาก็จะแบบติดมือจนแบบเหมือนกลายเป็นว่าแล้วคุณแม่ก็จะแบบโดยเฉพาะท้องแรกเนี่ยคุณแม่มือใหม่เนี่ยก็จะเอ่อเห่อลูกทั้งเห่อทั้งกังวลว่าเอ๊ะฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้ไหมอะไรได้ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบเอ่อโฟกัส เอ่อเขาเรียกนะสมองเขาทั้งหมดเนี่ย ไปที่ลูกนะคะ ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ลูกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยภรรยาเขาก็โทรหาเขาเอ่อแต่ทุกครั้งที่โทรหาเขาจะไม่ได้พูดถึงจะจะไม่ได้พูดกับเขาแต่จะจะพูดบอกเขาว่าวันนี้อย่าลืมซื้อแพมเพิร์สมานะวันนี้อย่าลืมซื้อไอ้ที่ดูดน้ำมูกนะวันนี้อย่าลืมซื้อตัวนั้นตัวนี้นะซึ่งก็จะภรรยาก็จะบอกเขาว่าให้เขาซื้อข้าวซื้อของกลับบ้านเพราะตัวเองก็อยู่อยู่อยู่ที่บ้านใช่ไหมเออเขาไม่ได้ขับรถเนี่ยก็อยู่ที่บ้านแล้วก็เอ่อมีคุณแม่ก็มาช่วยเลี้ยงเขาบอกว่าอย่าลืมซื้อไอ้นี่เข้ามาด้วยนะอย่าลืมแล้วก็เวลาเขากลับมาน่ะเขาอันนี้คือความมุมมองเขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินของ ครอบครัวคือพอกลับมาเสร็จปั๊บเนี่ยภรรยาก็จะแบบวุ่นอยู่กับลูกนะอาบน้ำลูกมั่งชงนมให้ลูกมาพยายามนวดลูกจับลูกเลอเพราะเวลาดื่มกินนมเสร็จก็นะเด็กก็จะแบบว่าแน่นท้องบางทีก็ร้องโคลงโคลิกอะร้องแล้วทั้งตัวเธอแล้วก็ทั้งแม่นะคะที่ช่วยเลี้ยงลูกเนี่ยก็คือโฟกัสไปที่เด็กหมดเลยแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเอ่อเขาไม่ได้รับความสนใจ อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเวลาทุกครั้งที่ภรรยาพูดถึงกับเขาเนี่ยภรรยาจะมีบุคลิกเปลี่ยนไปจากที่เคยแบบว่าเอ่อเป็นวัยรุ่นแบบคือคือเอ่อเขาเขาคบกันตั้งแต่วัยวัยรุ่นใช่ไหมก็เคยแบบว่าเคยแบบจะบู้ๆเคยแบบเคยแบบมีมีมีฉากฉากที่แบบหวานแหววน่ารักๆเหมือนในหนังเรื่องแฟนฉันอะไรประมาณนี้แบบมีฉากน่ารักๆแต่พอมีลูกเสร็จปั๊บเนี่ย วันทุกครั้งที่ภรรยาจะคุยกับเขาเนี่ย จะคุยในลักษณะของคุณแม่กับคุณพ่อคุยกันก็จะพูดว่าเออนี่นะเดี๋ยวพอลูกอายุเท่านี้เท่านี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปเรียนแบบนี้แบบนี้ดีไหมเออก็จะวางแผนว่าจะให้เขาไปเรียนเอ่อ preschool ที่นี่ที่นี่เออเนี่ยเนี่ยที่นี่เขาดังมากนะเขาบอกว่า preschool ที่นี่เตรียมพร้อมแล้วก็ไปเข้าที่นี่โอ้โฮที่นี่นะมันต้องฝากล่วงหน้านะมันไม่ใช่ว่าจะเข้าได้เลยนะเราจะต้องมีการวางแผนแล้วทุกครั้งที่ภรรยาขยับปากอะแล้วเจอหน้าเขาเนี่ยก็จะพูดถึงแต่เอ่ออนาคตของลูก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 เนี่ยบางทีก็จะชวนเขาไปเอ่อเอ่อพูดกับสา ในฐานะของของคุณพ่อเราก็จะบอกเขาว่าเออเดี๋ยวเราจะทำประกันเอ่อประกันสุขภาพนะเอ่อค่าเบี้ยเท่านี้ๆสามารถเบิกนะเบิกอันนี้ได้ๆแล้วก็เราเราจะพาลูกไปเที่ยวอย่างงั้นอย่างงี้คือ เขารู้สึกว่าเขาได้ตำแหน่งคุณพ่อแล้วก็ได้ตำแหน่งอ่าสามีแล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าครอบครัวนะคะภรรยาก็จะพูดกับสามีเอ๊ะรถที่เราขับอยู่เนี่ยประมาณเลย แพตเทิร์น เดียวกันเลยนะคะพูดถึงบ้านพูดถึงรถว่าเออเราจะต้องไปซื้อ car seat ให้ลูกเอ๊ะหรือว่า <tsk> เอ่อเดี๋ยวลูกมันลูกจะโตขึ้นเนี่ยเราจะเอารถใหม่ดีไหมเออที่มันจะเป็นเป็นลักษณะของรถครอบครัวเพราะว่าเอ่อจริงๆเนี่ยเวลาเป็นโสดเวลาอยู่กันสองคนกับเวลามีลูกมันไม่เหมือนกันนะคะถ้าหลายคนที่ยังไม่เคยมีลูกก็จะไม่เข้าใจค่ะว่า เอ่อเวลาไปไหนมาไหนกันสองคนเนี่ยตัวเปล่านึกออกไหมคือกางเกงยีนผู้ชายใส่กางเกงยีนผู้หญิงเอ่อลุยๆเอ่ อ คือเขา เขาเป็นสายนั้นเป็นสายลุย ๆ แล้วก็แบบว่า เอ่อ ไม่ต้องพกอะไรเยอะ เพราะว่าที่ไหนมีเซเว่น มีร้านสะดวกซื้อไปเที่ยว ไม่ว่าจะไปเกาะ ไปทะเล ไปอะไรอย่างเงี้ย ไปน้ำตงน้ำตกเนี่ย ที่ไหนมีเซเว่นก็ ก็แวะซื้อ ก็ไม่ต้องขนอะไรมากมาย แต่ชีวิตมันเปลี่ยนไป complete เอ่อ เรียกว่าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย ถ้ามีลูกแล้วเนี่ยนะคะ ที่หลายคนเวลามีลูกแล้วต้องเปลี่ยนรถ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะต้องมี มีที่ที่กว้างๆ ยังไม่นับไอ้ของที่เราจะขนน่ะ มันจะต้องเป็นกระติก อ่า กระติกก็ต้องเป็นกระติกที่เก็บความร้อน เก็บความเย็น เพราะบางทีสมมุติว่าต้องชงนมก็ต้องมีกระติก อ่า น้ำร้อนใช่ไหม เอ่อ แล้วก็ส่วนไอ้เจ้ากระติกน้ำ เอ่อ กระเป๋าน้ำเย็น อ่า หรือว่ากระติกที่ใส่น้ำแข็งเนี่ย อันนี้เอาไว้สำหรับใส่พวกอาหารเสริมอะไร อะไรของลูกทั้งหลาย เพื่อไม่ให้บูดไม่ให้เน่า อ่า ก็ต้องพกไป เพราะว่าอาหารเด็กจะไปซื้อในร้านสะดวกซื้อก็ไม่ได้ บางทีมันจะต้องทำ เอ่อ ทำแบบ เอ่อ เป็นพวกอะไรนะ พวกของบดต่างๆที่มีคุณค่าทางโภชนาการ อ่ะ ทีนี้พอผู้หญิงเป็นแม่คนเนี่ย เขาก็จะนึกถึงอาหารการกินอะไรก็ลูก ลูก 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 นะ ความต้องการของลูกมาก่อน เวลาจะไปไหนก็ต้อง เอ๊ะ ที่นี่เอาลูกไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อ่า ปกติไปเที่ยวลุยๆกันก็ ก็เอาลูกไปได้ไหม เอ่อ ขนข้าวขนของไปไหนดีก็จะมี เอ่อ สัมภาระเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับ แล้วก็ภรรยาเขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนเดิม หมายความว่าภรรยาเขาเนี่ยกลายเป็นคุณแม่ อืม กลายเป็นคุณแม่ก็เวลาจะพูดอะไรก็จะพูดถึงแบบ เอ่อ อย่างบางครอบครัวก็ บาง บางคนเขาก็ชอบ แต่บางคนเขาก็ อันนี้แล้วแต่ต้องถามกันก่อนนะ พอดีเคสเนี้ยก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้เนี่ย คือภรรยาก็เรียกเขาว่าป๊า อืม เรียกว่าป๊าอย่างงั้น ป๊าอย่างงี้ อืม เขาก็ไม่เคยบอกความต้องการของภรรยานะคะว่าเขาไม่ค่อยชอบที่ภรรยาเรียกเขาอย่างงี้นะคะ แต่เขา แต่ว่าตอนหลังที่เขามีปัญหากันที่เขาไป ไป เอ่อ เผลอใจไปมีคนอื่นแล้วพอมาบำบัดเนี่ยเขาก็ครูก็เลยคุยแบบเปิดอกกัน เปิดอกคุยกับเขาทุกอย่างบอกถ้าคุณไม่บอกความจริงเนี่ยครู ครูช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้วนะ ครูจะช่วยคุณแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ แล้วครูก็ยังไม่รับประกันด้วยว่าเขา เอ่อ ทางแฟนจะโอเคไหม ภรรยาจะโอเคไหม แต่ก็พอคุยไปก็ เอ่อ ครูก็เลยบอกเขาว่าคุณมีอะไรคุณต้องบอกให้หมดนะ เขาก็บอกเขาไม่กล้าพูดเพราะเขาไม่อยากให้ภรรยามองเขาไม่ดี ว่าเอ๊ะ เอ่อ เขาอิจฉาลูกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอ่อ เขาบอกครูว่าอย่างงี้ พอ พอ พอมีลูกเมื่อก่อนเนี่ยภรรยาเรียกชื่อเขา เรียกชื่อ เรียกชื่อเล่นเขาค่ะ แล้วก็บางทีก็เรียกเต็ง เต็ง ตัวเองเกา อะไรอย่างเงี้ย ตัวเองเขา อะไรแบบ มัน มันมีความเป็นแฟนไง มันมีความเป็นแฟน มันมีฟีลลิ่งแฟน พอมีลูกปั๊บเนี่ยภรรยาก็เรียกเขาว่า ป๊า เรียกตัวเองว่าแม่ แล้วภร ภรรยาเนี่ย เอ่อ บอกกับเขาให้เรียก ให้เรียก ให้เรียกเธอว่าแม่ แล้วเธอก็จะเรียก เอ่อ คน เอ่อ ผู้ชายคนเนี้ยว่าป๊า ก็กลายเป็นป๊าอย่างงี้ แม่อย่างงี้ เออ วันหยุดนี้ป๊าไปไหนดีแม่ คือครูก็ไม่ เอ่อ วัฒนธรรมเนี้ยนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่อาจจะแบบพ่อแม่บางคนต้องการให้รู้สึกแบบเหมือนเป็นการรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเป็น เป็นตัวนำมาแล้ว ป๊าเด็กก็จะได้เรียกตามว่าเนี่ยป๊า จริงๆแล้วต่อให้คุณไม่ได้เรียกเขาว่าป๊าเนี่ย เด็กเขาก็รู้ว่าคนไหนพ่อคนไหนแม่ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องไป เราอาจจะเรียกชื่อเขาเหมือนเดิมก็ได้ สมมติเขาชื่อสมชาย อ่ะ พี่สมชาย อ่ะ ชื่อสมชาย ชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ลูกเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็รู้ค่ะว่าคนไหน ไหนป๊าคนไหนแม่ แต่หลักสังคมเราต้องการความอบอุ่นใช่ไหม ผู้หญิงก็จะแบบว่า เออ ให้ เอ่อ ผู้ชายแทนตัวเองว่าป๊า แล้วตัวเองก็ เอ่อ แทนตัวเองว่าแม่ มันก็ยิ่งทำให้ผู้ชายคนนี้รู้สึกว่า ตัวตนเขาหาย ตัวตนที่เป็นตัวเขาอะหายไป อันนี้เป็นความ ความคิดของเขานะ แม ครูไม่รู้ครอบครัวอื่นเป็นอย่างนี้ไหมนะคะ เอ่อ ผู้หญิงก็จะป๊าอย่างงั้น ป๊าอย่างงี้ แม่อย่างงั้น แม่อย่างงี้ แล้วเวลาผู้ชายคนนี้จะทำอะไรหรือจะพูดอะไร ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยากพูดอะไรก็พูดได้ อยากทำอะไรก็ทำได้ ใช่ไหม พอมีลูกเสร็จปั๊บ ไม่ได้นะ อย่าพูดอย่างนี้นะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อลูก เราต้องพูดเพราะ ๆ เราต้องอย่างงั้นอย่างงี้ เราต้อง คือทุกครั้ง เนี่ยนะป๊า เวลา เอ่อ กินเหล้าเนี่ย อย่าให้ลูกเห็นนะ เออ เนี่ยป๊า เวลา คือเขาจะรู้สึกว่า ภรรยาเขาอะไม่ใช่ภรรยาคนเดิม อืม ไม่ใช่แฟนแล้ว แต่เป็นแม่ของลูก คือ คือผู้ ก็แน่นอนผู้หญิงทุกคนตั้งใจมากเวลามีลูกเขาก็จะตั้งใจเป็นคุณแม่ที่ดีที่สุด คือเขาต้อง ต ตั้งใจว่าให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เอ่อ ก็ต้องการให้เขาเนี่ยเป็น เอ่อ หัวหน้าครอบครัวที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่อ้าปากคุยกันเนี่ย เขาก็จะพูดถึงอนาคตของลูกเสมอ เพราะว่า เอ่อ ตัว ตัว ตัวผู้ชายคนนี้เอง ตัวสามีเองเนี่ยก็ทำงานค่อนข้างดึกดื่นเหมือนกันนะคะ ทำงาน เอ่อ เรียกว่าเป็นผู้บริหารแล้วล่ะ แต่ว่าเขา เขารู้สึกว่า เอ่อ เด็กน้อยในตัวเขาถูกละเลยไง เข้าใจไหมคะ คือคนทุกคนมีเด็กน้อยอยู่ในตัว มี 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 มีเด็กน้อยที่ต้องการความรักอยู่ในตัว ทีนี้เขารู้สึกว่าตั้งแต่เขาเป็นพ่อคนเนี่ย ภรรยาเนี่ยเรียกเขาว่าพ่อ เรียกพ่อป๊า แล้วก็เรียก เรียกถึงพ่อแม่เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยภรรยาก็จะพูดถึงแต่ลูก ลูก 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 พูดถึงอนาคตลูก เอ่อ แพลน แล้วเขาก็ทำงานยุ่ง ๆ พอกลับบ้านไปถึง ไปถึงบ้านเสร็จปั๊บ แม่ก็ "อ้าว ป๊ามาแล้วเหรอ อ้อ เดี๋ยวจะต้องมาจ่ายค่า เดี๋ยวเราจะต้องเนี่ย ลูกจะต้องไปฉีดวัคซีนนะ ต้องมีค่าโน่นค่านี่ค่านั่น" แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ภรรยาเจอเขาก็จะพูดถึง เขาบอกเขาไม่ได้งกเงินนะ แต่เขาหมายถึงว่าทุกครั้งที่ภรรยาพูดถึงเขาเนี่ย เขาจะพูดถึงค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่าย แล้วก็ เอ่อ ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตว่า เออ ลูกเราอย่างงี้ ๆ แล้วนะ เอ่อ อายุเท่านี้ ๆ นะ เอ่อ จะให้เข้าโรงเรียนยังไงดี เอ่อ หรือว่าจะให้เขาเนี่ยมีคนแนะนำนะ อะ ผู้หญิงก็อยากเป็นแม่ที่ดีนะ ก็มีคนนู้นคนนี้แนะนำ เฮ้ย เธอน่าจะเอาลูกไปฝากที่นั่น Preschool ที่นี่ดีมากเลย โอ้ นี่เขาเลี้ยงแบบ Montessori อันนี้ก็เป็นแบบนี้ ๆ ๆ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นโรงเรียนแบบ เป็นโรงเรียนแบบทางเลือกนะ เออ อันนี้เป็นแบบ อ่า Home School มีบางคนเขาใช้ Home School อันนี้ก็ศึกษาใหญ่เลย เฮ้ย ลูกฉันจะเป็น Home School หรือว่าลูกฉันจะเป็นยังไงดี ก็วัน ๆ เนี่ยนะหัวสมองของ อืม ภรรยาเนี่ยนะคะ มีแต่ลูก ๆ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  อย่างเดียวเลย ทำให้ เอ่อ ตัวสามีเนี่ยรู้สึกว่า เขากลายเป็น Nobody ในบ้าน อืม นะคะ ครูไม่ ไม่ ไม่รู้หรอกนะว่าผู้ชายคนอื่นจะรู้สึกอย่างงี้ไหม แต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยครู เท่าที่ครูสังเกต เท่าที่ครู ไม่ใช่สังเกต เท่าที่ครูคุยแล้วครูก็จัดการแก้ปมกับเขา ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีปมในวัยเด็ก เอ่อ ขาดรักนะคะ เนื่องจากว่าเขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีการแตกแยกนะคะ เอ่อ พ่อแม่เนี่ยเหมือนกับส่งเขาไป เอ่อ พอพ่อแม่แตกแยกกันเนี่ย เขาถูกเลี้ยงโดย เอ่อ ผู้สูงอายุ แล้วก็แบบเหมือนกับว่า เนาะ คนแก่ก็คงไม่ได้คุยอะไรกับเด็ก แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่เป็นที่รัก พอเขาไม่เป็นที่รักเนี่ย เขาต้องการความรัก เขาต้องการ ไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว คือภรรยาก็รักแหละ แต่ว่าเขาต้องการการแสดงความรัก เขาต้องการมีตัวตน เขาก็เลยบอกกับครูว่า อืม <tsk> อยากให้คุยกับภรรยา ครูก็เลยคุยให้ว่า เออ อยากให้กลับไปเรียกเขาเหมือนเดิม ไม่ ไม่อยากให้เรียกว่าป๊า เออ ก็อยากให้เรียกว่า เอ่อ ตัวเอง หรือว่าเขา หรือว่า เอ่อ เรียกชื่อเล่นเขาก็ได้ที่เคยเรียกอะ เออ เขาชื่อจุด ๆ ๆ อะ ก็เรียกชื่อ ๆ เรียกชื่อเขา คือเขาอยากได้ตัวตนเขาคืนมา คือไม่ได้บอกว่าเขาไม่อยากมีลูก เขาอยากมีลูก แต่เขาไม่อยากเป็นป๊า เอ่อ เป็นคุณพ่อกับทุก ๆ คนน่ะ นึก นึก นึกภาพออกไหม เขาไม่อยากแบบพอละก้าวเข้าบ้านเนี่ย เขาไม่อยากเป็น เขารู้แหละว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เขา เขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัว เขาต้อง เขาต้องหาเงินมาซัปพอร์ตครอบครัว เอ่อ เพราะคือเขาก็ให้ภรรยาออกมาจากงาน แล้วก็มาเลี้ยงลูกนั่นแหละ เขารู้ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากได้บทบาทแฟน ที่เขาเคยมี เขาเคยเป็นแฟนกัน แล้วพอคล้ายๆ ป ป อารมณ์ประมาณ เขาบอกครูว่า อารมณ์ประมาณว่าเขาเคยเป็นแฟนกัน แล้วพอผู้หญิงคนนี้มีลูก ก็กลายเป็นว่าเขากลายเป็นพ่อ กลายเป็นป๊า แล้วก็อารมณ์ฟีลลิงแฟน แฟนมันหายไปหมด ครูก็เลยอธิบายให้ผู้ชายเข้าใจว่า เอ่อ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ไปตลอดหรอก แต่คุณอาจจะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าลูก เอ่อ ผู้หญิงเนี่ย เวลาที่เขาลูกเล็ก ๆ เนี่ยนะคะ เขาเหนื่อยมาก เขาไม่มีอารมณ์ที่มานั่งแบบ อะไร เขาไม่มีอารมณ์ตรงนั้น เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย อ่า ผู้ชายไม่เคยเลี้ยงลูกจะไม่เข้าใจนะคะ จะไม่เข้าใจว่าเด็ก อันนี้เขาก็แยกห้องนอน เพราะเขาต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน เขาเลยไม่สามารถนอนห้องเดียวกับภรรยาได้ เช้าขึ้นมาต้องไปทำงานใช่ไหม เขาก็เห็นอยู่ว่าลูกอะร้องทั้งคืน เด็กเนี่ยจะตื่นหิวนมทุก ๆ สอง ชั่วโมง มันทำให้ผู้หญิงเหนื่อยมาก เพลียมาก ก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นช่องว่างที่เขาทั้งเหนื่อยทั้งเพลียหัว ไม่มีโอกาสที่จะมานั่งแบบว่าเอาใจสามี แค่ลูกเขาก็เหนื่อยแล้ว มันก็เลยกลายเป็นช่องว่าง แล้วทำให้ เอ่อ ฝ่ายชายเผลอใจไปนะคะ โอเค เวลาในคลิปครูจะหมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครต้องการที่จะ เอ่อ ทำความเข้าใจกันและกันแบบนี้ในลักษณะนี้นะคะ เอ่อ เราต้องการแก้ปม หรือว่าต้องการที่จะสะกดจิต หรือว่าต้องการที่จะเปิดไพ่นะคะ สามารถจองเวลานะคะ จองเวลาครูมา แอดไลน์มาจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ